แล้วปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลได้มีการติดต่อประสานงานกับประชาชนที่มาลงทะเบียนกับเรานะครับว่าเนื่องจากว่าจะดูว่าประชาชนคนไหนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนและยังต้องการรับวัคซีน
นายประภัส เจริญสันติสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาเปิดเผยว่า สืบเนื่องมาจากทางเทศบาลเมืองศรีราชาได้เปิดให้ประชาชนในเขตเทศบาลมาลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม ซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการจัดสรรวัคซีนจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยมีประชาชนมาลงทะเบียนไว้ประมาณ 4,600 คน ซึ่งขณะนี้ทางเทศบาลได้ให้เจ้าหน้าที่โทรศัพท์ไปหาผู้ที่ได้ลงทะเบียนไว้ เพื่อเป็นการยืนยันในการรับวัคซีนที่ได้ลงทะเบียนกันไว้ และในส่วนของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนจากหน่วยงานภาครัฐไปแล้ว ทางเทศบาลจะขอสงวนสิทธิ์ไว้ก่อน เพื่อนำยอดผู้ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ส่งไปให้กับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เพื่อจัดสรรจำนวนวัคซีนได้อย่างถูกต้อง และในส่วนของผู้ที่ได้รับวัคซีนครบ 2 โดสแล้ว และต้องการจะขอเป็นโดสที่ 3 ทางเทศบาลก็ขอสงวนสิทธิ์เช่นกัน เพื่อให้กับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเลย ทั้งนี้ในส่วนของประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองศรีราชา ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ยังสามารถมาลงทะเบียนรับวัคซีนได้ที่ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีราชา แต่จะได้รับการจัดสรรวัคซีนในเฟสที่ 2 ที่ทางเทศบาลจะดำเนินการให้ต่อไป
เทศบาลเมืองศรีราชานะครับได้มีการ จองวัคซีนกับทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เรียบร้อยแล้วส่งหนังสือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างนี้ อยู่ในการขั้นตอนการจัดสรรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ที่ว่าจะจัดสรรให้เราได้จำนวนเท่าไหร่ นะครับแล้วปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลได้มีการติดต่อประสานงานกับประชาชนที่มาลงทะเบียนกับเรานะครับว่าเนื่องจากว่าจะดูว่าประชาชนคนไหนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนและยังต้องการรับวัคซีนจากทางเทศบาลเมืองศรีราชาอยู่ เพื่อที่เราจะได้ยืนยันยอดจำนวนที่แท้จริงให้กับทางราชวิทยาลัย จะได้จัดสรรวัคซีนให้เราอย่างครบถ้วนครับผมหนึ่งเลยนะครับก็ต้องเป็นประชาชนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในเทศบาล เมืองศรีราชานะครับเนื่องจากว่าอันนี้เป็นการสั่งจองจากเทศบาล ต้องให้กับประชาชนที่อยู่ในเทศบาลในเขตเทศบาลเท่านั้นนะครับแล้วก็เราก็จะเช็คว่าประชาชนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย จะได้มารับวัคซีนซิโนฟาร์มที่เราจองไปกับทางราชวิทยาลัย